สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go วันนี้ผมจะมาสปอยหนังสั้นให้ฟังเรื่องหนึ่งนะครับ หนังมันมีชื่อเรื่องว่า The Herd หนังได้ถูกเผยแพร่ในปี สองพันสิบแปด มันเป็นเรื่องราวของพวกหญิงสาวที่ถูกจับตัวมาขังไว้ที่ชั้นใต้ดินของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง พวกเธอถูกทรมาน ถูกทำร้าย ถูกทำให้ตั้งครรภ์เพียงเพื่อต้องการรีดน้ำนมจากพวกเธอ แล้วเอาไปสกัดทำครีมทาหน้าลดริ้วรอย แล้วหญิงสาวที่เพิ่งถูกจับตัวมาใหม่ เธอได้คิดหาหนทางหลบหนีจากโรงพยาบาลนรกแห่งนี้ แล้วเรามาช่วยกันลุ้นนะครับ ว่าตอนจบมันจะเป็นยังไง แต่ก่อนจะไปชม ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ หนังได้เปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่งที่เธอเพิ่งถูกจับตัวมาที่โรงพยาบาล เธอคนนี้มีชื่อว่าพอลล่า พอลล่าเธอนอนอยู่บนเตียง โดยมีนางพยาบาลเนี่ยกำลังใช้สารหล่อลื่น ทาไปที่ปลายของสลิงฉีดยา ซึ่งภายในนั้นมีเชื้ออสุจิอยู่เป็นจำนวนมาก แล้วนางพยาบาลก็ได้ฉีดเชื้ออสุจิเข้าไปทางช่องคลอดของพอลล่า หลังจากนั้นเธอก็ได้เรียกกาดให้มาพาตัวพอลล่าออกไป แล้วกาดก็จะพาพอลล่าไปขังไว้ในกรงนะครับ ระหว่างทางพอลล่าก็พบว่ามีหญิงสาวอีกหลายคนที่ถูกจับมาเหมือนกับเธอ และเมื่อมาถึงกรงขัง กาดก็ได้ผลักพอลล่าเข้าไปภายใน แล้วก็ล็อกประตูเอาไว้ ตอนนั้นเองก็ได้มีกาดอีกสองคนได้ลากผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในห้อง แล้วพวกกาดก็บอกว่าดูผู้หญิงคนนี้สิ ทั้งสวยและก็สาวกว่าพวกแกอีก จากนั้นก็ได้มีนางพยาบาลสาวเดินเข้ามาตรวจภายในกรงขัง โดยที่กรงแรกมันจะเป็นกรงของหญิงสาวที่เพิ่งถูกลากตัวเข้ามาเมื่อกี้นี้ กรงที่สองก็คือกรงของหญิงสาวที่ได้รับเชื้ออสุจิแล้ว ซึ่งก็คือกรงของพอลล่านั่นเอง ส่วนกรงที่สามก็คือกรงของผู้หญิงที่กำลังตั้งท้อง และกรงสุดท้ายนะครับ ก็คือกรงของผู้หญิงที่พร้อมจะนำตัวไปรีดน้ำนม แล้วในคืนนั้นขณะที่พอลล่ากำลังหลับอยู่ เธอก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้น เพราะว่าซาร่าหญิงสาวที่อยู่ในกรงข้างๆของเธอได้ร้องโอดครวญ เธอร้องด้วยความเจ็บปวด เพราะว่าเธอนั้นท้องแก่ใกล้จะคลอดเต็มทีแล้ว พอลล่าก็บอกให้เธอเงียบๆเอาไว้ เดี๋ยวพวกที่จับตัวเรามาจะได้ยิน แต่ว่ามันก็ไม่ทันซะแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้กาดกับพยาบาลสาวได้เดินเข้ามาในห้อง พร้อมกับเครื่องมือต่างๆ แล้วก็ตรงมายังกรงของซาร่านางพยาบาลสาวก็ได้มาตรวจอาการของซาร่า กาดก็ช่วยเอาไฟส่อง แล้วก็ช่วยจับตัวเธอเอาไว้ แล้วพยาบาลก็บอกให้ซาร่าเบ่งออกมา เธอก็พยายามเบ่งนะครับ จนในที่สุดซาร่าเธอก็คลอดลูกออกมาจนสำเร็จ พยาบาลสาวก็ได้อุ้มเด็กขึ้นมาดู แล้วก็บอกกับเธอว่า เธอได้เด็กผู้ชาย จากนั้นก็ได้มีการ์ดอีกคนหนึ่งเข้ามาตัดรกของทารกน้อยออกจากตัวแม่ก่อนจะจับตัวทารกน้อยไปกดน้ำที่อยู่ในถังข้างๆจนเสียชีวิตไปหญิงสาวคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์นี้ก็รู้สึกหดหู่และก็เศร้าใจมากกับการกระทำอันเหี้ยมโหดของคนพวกนี้พวกมันยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ยซาร่าเธอเสียใจมากที่พวกมันทำแบบนี้กับเธอนะครับพอลล่าที่อยู่กรงข้างๆก็ได้แต่ปลอบเธอไปแล้วในตอนเช้ากาดกับพยาบาลก็ได้เข้ามาตรวจในห้องอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้มันได้ลากตัวหญิงสาวคนหนึ่งออกไปเพราะว่าเธอคนนั้นน่ะได้รับเชื้ออสุจิแล้วแต่ไม่ยอมตั้งครรภ์สักทีแล้วในคืนนั้นเองพอลล่าเธอก็รู้สึกปวดท้องเป็นอย่างมากเธอร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดจนกาดคนนึงได้ยินเสียงเลยเดินเข้ามาหาเธอนะครับแล้วก็ถามว่าเธอเป็นอะไรเธอเพิ่งได้รับเชื้อไปเมื่อวานนี้เองนี่กาดก็เลยบอกให้พอลล่าน่ะถอยออกไปแล้วก็ได้เอากุญแจมาเปิดกรงเพื่อจะเข้าไปดูอาการของเธอแต่พอกาดเปิดกรงออกพอลล่าเธอก็อาศัยจังหวะนะครับถีบกาดจนล้มลงก่อนจะหยิบมีดที่อยู่ในตัวของมันมาแทงมันจนเสียชีวิตผู้หญิงคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์ก็ร้องเชียร์พอลล่าเธอก็รีบบอกให้ทุกคนเงียบก่อนแล้วเธอก็ไปแอบอยู่ข้างประตูนะครับแล้วพอกาดอีกคนนึงเดินเข้ามามันก็เห็นศพเพื่อนของตัวเองนอนตายอยู่มันก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากและไม่ทันได้ระวังตัวพอลล่าที่แอบอยู่ก็เลยย่องเข้ามาทางด้านหลังแล้วก็เอาโซ่รัดคอของมันจนขาดอากาศหายใจตายไปอีกคนแล้วเธอก็ได้โยนกุญแจให้กับซาร่าเพื่อให้เธอไขกรงออกมาจากนั้นพอลล่าก็เดินสำรวจห้องอื่นๆจนไปเจอเข้ากับห้องหนึ่งที่มีหญิงสาวที่ถูกลากตัวออกจากกรงไปเมื่อเช้านี้ได้ถูกพวกมันฆ่าตายเพราะว่าเธอไม่ตั้งครรภ์เลยไม่สามารถผลิตน้ำนมได้ และเมื่อเดินต่อไปอีกเธอก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะเธอได้ไปเจอกับห้องห้องหนึ่งที่มีหญิงสาวจำนวนมากถูกจับมารีดน้ำนมซึ่งภาพที่เธอเห็นนั้นมันไม่ต่างอะไรจากฟาร์มโคนมเลยแล้วเธอก็รีบหาทางออกนะครับจนไปเจอเข้ากับห้องห้องหนึ่งซึ่งภายในห้องนั้นมีเด็กสาวนั่งอยู่ข้างในและด้วยความสงสารพอลล่าก็เลยเดินเข้าไปหาเด็กคนนั้นแต่แล้วจู่ๆก็ได้มีกาดคนหนึ่งเข้ามาลากตัวพอลล่าจากทางด้านหลังแล้วพอพอลล่าฟื้นขึ้นมาเธอก็พบว่ากาดคนที่จับตัวเธอมานั้นได้นอนตายอยู่ที่พื้นห้องแล้วโดยฝีมือของซาร่าเพื่อนที่อยู่ข้างๆกรงของเธอนั่นเอง ขณะนั้นนางพยาบาลสาวก็ได้เดินเข้ามาในห้องนะครับทั้งสองสาวก็เลยเข้าไปจับตัวเธอแล้วก็ได้กดเธอลงนอนกับพื้นซาร่าได้บีบปากของเธอให้อ้าออกแล้วพอลล่าก็ได้ตัดลิ้นของเธอจากนั้นทั้งสองสาวก็ได้เอาชุดมาเปลี่ยนให้นางพยาบาลก่อนจะจับตัวเธอไปขังไว้ในกรงซึ่งพยาบาลสาวเธอก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือแต่เนื่องจากเธอพูดไม่ได้จึงทำได้แค่ส่งเสียงที่ดูคล้ายๆกับสัตว์ที่กำลังจะโดนเชือดไม่มีผิด ตอนนั้นเองเจ้าของฟาร์มน้ำนมมนุษย์ก็ได้เดินมาตรวจสถานที่นะครับเขาได้ยินเสียงดังมาจากห้องห้องหนึ่งจึงส่องดูผ่านกระจกแต่ก็ไม่เจออะไร เมื่อเจ้าของฟาร์มเดินผ่านไปแล้วทั้งสองสาวที่หลบอยู่ในห้องเลยรีบออกมาแล้ววิ่งตรงไปยังประตูทางออก แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เสียดสีสังคมที่เกี่ยวกับการทำฟาร์มโคนม ซึ่งวัวตัวเมียแต่ละตัวจะถูกบังคับให้ตั้งท้องเพื่อผลิตน้ำนม วัวตัวไหนที่สร้างผลผลิตไม่ได้ หรือเกิดเป็นวัวตัวผู้ มันก็จะถูกฆ่าตาย เพื่อนำไปทำอย่างอื่นแทน และในหนังก็ยังมีการกักขังหญิงสาวไว้ในกรง ไม่ต่างอะไรกับสัตว์อีกด้วย ส่วนเรื่องการเอาน้ำนมไปสกัดเป็นครีมทาหน้าลดริ้วรอยนั้น ในหนังไม่ได้บอกอะไรไว้มากนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นการประชดเสียดสีมากกว่า ว่าความสวยงามที่แลกมาด้วยความเจ็บปวดทรมานของผู้บริสุทธิ์ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดห้า คะแนน สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ